ที่นี่สำหรับครุฑผู้มีสิทธิ์เข้าประลองคัดเลือกเท่านั้น เริ่มได้
เป็นเพราะอีวินตาแท้ๆ ท่านพญานาคถึงได้ลงโทษพวกเราแบบนี้ จะทำยังไงดีล่ะผู้เฒ่า หรือพวกเราต้องจับนางวินตาไปอีกรอบ มหาครุฑสงครามหิมพานต์ ลุยทุกความหลอนไปกับเอเนออสสุดยอดน้ำมันเครื่องอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น เวลาล่วงเลยไปถึงสามวันสามคืน จนเมื่อแสงรุ่งอรุณของวันใหม่สาดส่องเข้ามา เสียงประตูห้องขัง ที่ถูกป้องกันอย่างแน่นหนา ค่อยๆเปิดออก ทำให้ธานินรู้สึกตัวตื่นขึ้น ก่อนจะเห็นวายุครามยืนรออยู่ด้านนอก
พญาชายันอนุญาตให้ปล่อยเจ้าชั่วคราว จนกว่าจะมีคำตัดสินสุดท้ายเรื่องการคัดเลือก
ข้านึกว่าจะไม่ได้ออกไปเห็นเดือนเห็นตะวันซะแล้ว
ครุฑหนุ่มเอ่ยด้วยน้ำเสียงกึ่งล้อกึ่งจริง ก่อนจะลุกเดินออกจากห้องขัง
หากข้าไม่เป็นคนขอ เจ้าก็คงยังอยู่ในนั้น
ขอบใจ
อย่าเพิ่งขอบใจ เจ้ายังต้องรับปากกับข้าว่าหลังจากนี้ ห้ามเจ้าลงไปยุ่งกับเบื้องล่างอีก
ธานินนิ่งเงียบ ไม่ตอบในทันที
ข้ารับปากเจ้า
คำตอบนั้นแน่วแน่ เพลานี เขารู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์โต้แย้งสิ่งใดได้อีก
เช่นนั้นก็ดี อีกสามวัน จะถึงพิธีเลือกศัตราวุธ หากเจ้าไม่ฝ่าฝืนทำอันใดจนถึงวันนั้น คำตัดสินเรื่องการคัดเลือกของเจ้า ก็คงได้รู้กัน
พิธีเลือกสัตราวุธนั้น เป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญก่อนวันประลองคัดเลือกจะมาถึง ธานินมองหน้าวายุครามด้วยความแน่วแน่ ก่อนจะเดินออกจากที่คุมขังแห่งนี้ ณลานหินกว้างบนท้องนภา รับแสงสุริยายามเที่ยงตรง รอบด้าน โอบล้อมด้วยหมู่มวลเมฆที่เคลื่อนไปตามสายลม ที่แห่งนี้ คือสนามฝึกฝนของเหล่าครุฑนับร้อย ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมการประลองคัดเลือก เพลานั้น ธานินมาฝึกฝนร่วมกับวายุคราม เพื่อเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกัน จนสายตาเหลือบไปเห็นครุฑกลุ่มหนึ่ง กำลังกระทำบางอย่างที่ชวนให้สนใจ
นั่นเจ้าจะไปที่ใด
ตรงนั้นน่าสนใจดี ข้าจะลองไปดูสักหน่อย
วายุครามมองสหายที่ยังคงติดเล่นเช่นเดิม ก่อนเขาจะเดินตามไป ธานินแหวกวงล้อมเข้าไป ก็เห็นซีกา ครุฑหนุ่มร่างกำยำกำลังอวดพละกำลังด้วยการยกหินก้อนมหึมา ต่อหน้าเหล่าครุฑหลายตน จนเกิดเสียงโห่เฮดังขึ้นรอบด้าน
เจ้าถูกปล่อยตัวแล้วหรือธานิน
ก็อย่างที่เจ้าเห็น
ถึงอย่างนั้นเจ้าก็ยังไม่ควรอยู่ที่นี่ ที่นี่สำหรับครุฑผู้มีสิทธิ์เข้าประลองคัดเลือกเท่านั้น
แม้สิกา เจ้าอย่าใจร้ายกับข้านักเลย หรือว่าเจ้า กลัวข้า
เฮ้ ครุฑที่แหกกฎจนถูกคุมขัง มีหรือที่ข้าจะกลัว เจ้าไม่คู่ควรกับการคัดเลือกเสียด้วยซ้ำ
สิกายืนกอดอกตะเบงเสียงกร้าว แต่ธานินยังคงสงบนิ่ง แม้ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์สิ่งใด ทว่า เขาก็ไม่ยอมให้ใครมาดูหมิ่นง่ายๆ ครุฑหนุ่มใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยปากท้าประลองกำลัง ซึ่งสิกาที่มั่นใจในพละกำลังของตน ก็ตอบรับทันที การประลองครั้งนี้ วัดกันด้วยพละกำลังต่อหน้าทุกสายตา ธานินเป็นฝ่ายก้าวออกไปนั่ง ก่อนจะวางศอกลงบนแท่นหิน และตั้งแขนขึ้นเป็นฉาก สิกาจึงมานั่งลงฝั่งตรงข้าม ทำเช่นเดียวกัน เมื่อสองมือประสานกัน แม้สัญญาณเริ่มยังไม่ถูกให้ แต่แรงบีบจากทั้งคู่ก็ปะทะกันทันที โดยไม่มีฝ่ายใดยอม
วายุคราม เจ้าช่วยเป็นผู้ตัดสินได้หรือไม่
วายุครามถอนหายใจเบาๆก่อนจะก้าวมายืนระหว่างทั้งสอง แล้ววางมือลงบนมือที่จับกันแน่น
เริ่มได้
ทันทีที่วายุครามยกมือขึ้น สองครุฑผู้ท้าประลอง ก็ออกแรงงัดแขนใส่กันทันที สิกาแสยะยิ้ม เมื่อเป็นฝ่ายกดได้เปรียบ ทว่าเพียงเสี้ยววินาที ธานินก็งัดกลับขึ้นมาได้ ก่อนจะเพิ่มแรงกดลงอย่างมั่นคง จนแขนของสิกาค่อยๆเอนตาม เมื่อแรงต้านอ่อนลงทุกขณะ และในที่สุด สิกาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้โดยเลี่ยงไม่ได้
เจ้าทำได้ดีแล้วสิกา หวังว่าครั้งหน้าเจ้าจะชนะข้าได้
กล่าวเพียงเท่านั้น ธานินก็หันหลังเดินจากไป ทิ้งให้สิกาได้เพียงมองตามด้วยความคับแค้น ภายใต้พื้นฟ้าณหมู่บ้านเบื้องล่าง เหตุผิดธรรมชาติยังคงเกิดขึ้น อสรพิษร้ายเลื้อยออกมาจากพงหญ้า ฉกกัดผู้คนไม่เลือกหน้า บางคนถูกพิษร้ายเล่นงานจนแข้งขาเน่าเปื่อย สร้างความหวาดผวา จนชาวบ้านไม่กล้าก้าวเท้าลงมาแตะพื้นดินอีกต่อไป ทางผู้เฒ่าคำจอม พยายามตั้งประลัมพิธีขอขมา และสื่อสารกับท่านพญานาค หวังให้เหตุร้ายยุติลง ทว่าพิธีกรรมเหล่านั้นกลับไร้ผล ไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลย ว่าความวิปริตนี้จะยืดเยื้อไปถึงเมื่อใด ด้านวินตา เธอเดินมายืนส่องหน้าต่างมองออกไปด้านนอก เห็นหมู่บ้านถูกโอบล้อมไปด้วยหมอกเย็นยะเยือก ทันใดนั้น หญิงสาวรู้สึกได้ถึงบางสิ่ง เธอมองลึกเข้าไปในป่า ภายใต้เงาไม้นั้น วินตาเห็นงูยักษ์สีดำสนิท ในตาสีเขียว จับจ้องมายังเธอ เสียงนกน้อยที่บินมาเกาะหน้าต่าง ดึงความสนใจจากวินตา นกน้อยขยับเข้ามาใกล้อย่างไม่หวาดกลัว วินตาลองเอื้อมมือไปสัมผัสเบาๆมันก็ไม่มีทีท่าว่าจะบินหนีเลยแม้แต่น้อย หญิงสาวเหลือบสายตากลับไปยังผืนป่า ก็เห็นงูยักษ์ตนนั้นยังคงอยู่ ราวกับมันมาเพื่อเฝ้ามองเธอ ทำให้ความหวาดหวั่นก่อตัวขึ้น เธอเอื้อมมือไปหมายจะปิดหน้าต่าง จังหวะนั้นเอง เจ้านกน้อยก็บินขึ้นมาเกาะไหล่วินตา เธอแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้ไล่มันไป ในวินาทีที่บานหน้าต่างกำลังจะปิดลง ดวงตาของสองเผ่าพันธุ์ก็สบกัน หากเบื้องล่างกำลังถูกจับจ้องณผืนฟ้าเบื้องบน ก็มีผู้เฝ้ามองไม่ต่างกัน พร้อมลุยความหลอนครั้งต่อไป เอเนออสสุดยอดน้ำมันเครื่องอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น
เบื้องหลังของพวกเจ้า คือเส้นทางที่มุ่งสู่คลังเก็บศัสตราวุธ ผู้ใดที่ไม่อาจฝ่าฟันอุปสรรคและไม่ถูกเลือกจากศัสตราวุธ ผู้นั้น จะไม่มีสิทธิ์ยืนอยู่บนลานประลอง